เฮ้ยกระทิงมาครับ ยกก่อนเลย ลองช็อตไปครับ เสร็จไปอีกตัวหนึ่ง วัด บนครับ ล็อกไว้ปุ๊บ นี่ไม่ให้พุ่งไป <laughs> เฮ้ย เสร็จเรียบร้อยไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้านิวตันในเซิร์ฟจริงกันวู้ฮู้ นิวตันปืนเลเซอร์ครับผมปืนสายฟ้าระยะแปดร้อยเมตรมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างในเซิร์ฟจริงครับผมมันต้องโหดขึ้นแน่ๆเลยแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่เราจะไปเล่นกันเรามาหา skill ให้นักบินมันก่อน น้องจูสไพของเรายังไม่มีอะไรครับผมสมองยังว่างเปล่า blank อยู่เลย มาครับผมมาดูกันว่า skill แรกจะได้อะไรแต่ว่าถ้าเกิดเลือก skill ได้แล้วผมว่ามันก็ต้องใช้แบบนั้นเลยแหละเพราะว่าไม่มี skill เปลี่ยนไม่มี memoriam เปลี่ยนครับโอ้โหอันแรกมาก็สีเทาแล้วว่า นิวตันเพิ่มขึ้นเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ครับผมเมื่อเปิดใช้งานความสามารถรองก็คือเปิดใช้งาน Long Shot ครับ skill ที่สองครับ นิวตันได้รับแต้มป้องกันเพิ่มขึ้นเมื่อความทนทานต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็ก็ได้มันก็สีเทาหมดเลยอ่ะเฮ้ยไม่มีฟ้าม่วงทองมามั่งเลยเหรอวะ skill ที่สามครับ ของม่วงม่วงโอ้โห ผู้จู่โจมคงกระพันครับผมหลังจากยึดจุดสัญญาณแล้ว มีความต้านทานเพิ่มขึ้นสามสิบวินาที เฮ้ยสีเทามั่งลอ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 ง skill อื่นดูมั่งครับผมนี่ข้ามข้ามหน่อยดิปึ๊บก็สีเทาเหมือนเดิม หลังจากยึดจุดสัญญาณครับผมนิวตันจะยิงแรงขึ้นสามสิบวิครับ กลับไปที่เดิมก็ได้ไปครับ สีม่วงสีทองครับผมเมื่อความทนทานของนิวตันถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมนิวตันจะสร้างความเสียหายได้รุนแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เลือดเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะมีปืนให้ยิงบ้าบอวะเนี่ย <laughs> ปืนมันจะไม่มีให้เหลือยิงแล้วดิ อ่าอีกอันหนึ่งครับผม skill ที่หกปึ๊บ เมื่อโอ้ยนักฉวยโอกาสที่รอบรู้ครับผมเมื่อทำลายศัตรูแต้มความต้านของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็นเวลาห้าวินาที ไอ้ยา skill สุดท้ายครับจะได้อะไรเนี่ย สีอื่นโอ้สีฟ้าครับผม หากทีมศัตรูควบยึดจุดได้สามจุดแดงนะครับผมจะซ่อมแซมความทนทานสูงสุดของตัวเองได้ ก็ประมาณนี้แหละนะเราเราเดี๋ยวเราเราลองเราลอง เอาอะไรอัพลองดูนะว่าลองดูนี้ครับผม อัปเกรดปุ๊บ ใช้ สองร้อยห้าสิบ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะโอ้โหถ้าเกิดเราจะเปลี่ยน skill อะ สุ่มห้าร้อย <laughs> เลือกเจ็ดร้อยสิบบ้าบอแล้วมันจะเอาจากไหนมาเล่นนะ โอ้ยแล้วเกิดนี่เราเราเสริมประสิทธิภาพเฮ้ยเราต้องอะไรวะ เสริมประสิทธิภาพครับผม ใช้เจ็ดสิบสี่ พี ที เหรอแต่มันก็อัปเกรดไม่ได้อยู่ดีป่ะไม่เอาไม่เอาครับผมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอเคเพื่อนๆไปดูดีกว่าครับผมว่าเจ้านิวตันที่ใช้ปืนใหม่ปืนโฟกลัวกับโทนันเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลยว้าวอ่า นิวตันครับผม เกมแรกจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ไอ้นี่ครับลอยขึ้นมาเอ้ามีโล่อีกโอ้โห นี่นี่ก่อนเลยครับปื๊ด โอ้ยไม่โอ้ยเข้าสิเข้าสิเออ มาโอซิออนมา เสร็จไปหนึ่งครับ long shot ครับไม่โดนสอง อ๋อเนเธอร์ครับ จับมันลอยก่อนครับ เฮ้ยไม่โดน long shot ครับปึ๊บ ไม่โดนเหรออะไรวะ งงนะเนี่ยงงนะเนี่ย ว้าวไอ้นู่นไอ้นู่นไกลๆครับลุกครับ แตก ลอยไว้ก่อนครับ หูยันแม่ลงไปเรียบร้อยเลย ว้าวไอ้นี่นี่เนเธอร์ครับไอ้อีเธอร์ครับ เรียบร้อยครับว้าวเฮ้ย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 นี่ไงบอกแล้วว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ไททันครับ มันอยู่ที่ปืน อีนิวตันเนี่ย วิเลยระยะว่ะเลยระยะว่ะ โอ้โหเฮ้ยกระทิงมาครับยกก่อนเลย long shot ไปครับ เสร็จไปอีกตัวหนึ่ง วัด วัด สองหนึ่ง โอ้โห สุดยอดเลยครับผม ว้าวว้าวห้าสี่สาม สอง นี่ครับ แองเกอร์เหรอ ว้าว จับลอยก่อนครับมืบหยุด โอ้โห สองหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอ้โลมาแล้วโลมาแล้วโลมาแล้วสาม long shot ไปครับ อือสุดยอดป่ะสุดยอดป่ะโคตรแรงป่ะ ว้าวลอยขึ้นมาครับ long shot ไปครับ โว้โว้สามสองหนึ่ง long shot ไม่โดนลอยแองเกอร์มาแล้วแองเกอร์มาแล้วช่วยด้วยเด้เพื่อน นั่นปืนลั่นอีก อุ้ยมันจะเต็มเหมือนเดิมแล้วว่าเลือดอ่ะ yes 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 ว้าวว้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาตัวอื่นก่อน ไอ้นู่นครับ ไม่โดนครับ ล็อกไว้ปุ๊บนี่ไม่ให้พุ่งไป <laughs> เฮ้ยโอเค เฮ้ยแสบป่ะโคตรแสบป่ะ เฮ้ย เนี่ยปืนแรงจริงปืนแรงจริง ว้าว ใครใคร นะ โอ้ my god นิวตันมาแวว เฮ้ยตัวแองเกอร์เหรอ ลอยขึ้นมาครับ มันติดมันติดอะไรสักอย่างหนึ่ง ว้าวอินทราอินทราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Ripper Ripper อือเกือบเกือบมันมี Ripper เกือบไปนะ เฮ้ยติด โอ้ยลำบากเหลือเกินเดินยาก ลอยขึ้นมาครับ ว้า ยันแม่ซ้ำลงไปครับผม ไอ้ long shot นี่ไม่เคยจะโดนเขาเลย หูติดแล้ว ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่า ว้าวปึ๊บเข้าไปครับลอยลอยขึ้นมาก่อน โว้โห โอ้ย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 ตัวนี้ครับอินทราครับจัดการเพื่อนเราแล้ว เสร็จไป ว้าว เดี๋ยวก่อนนะมีจะมีตัวไหนบินมาหาเราไหม โอเค ลอยขึ้นมาครับ ปืด เนี่ยหลบก็ไม่รอดป่ะ โอ้โหมันหลบได้มันหลบได้ครับเฮ้ยเซราฟครับ ล่วงครับยันแม่ลงไปเลย เอาคิวไปกิน ลอยขึ้นมา หายตัวอีกแล้วครับ เฮ้ยลุกครับ ปืดเข้าไป โอ้ยโอ้ยมา มา ลอยขึ้นมาครับ ว้าวมีลูซิดอร์ตรงนี้นี่หว่าโอเค ปืดเข้าไป ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ วู้ สองลอยขึ้นมาครับ ปืด แตกไหมโอ้โหเป็นเด้งเลือดสู้อ่ะโฟโฟโอ้มิสเตอร์โฟครับคนนี้คนนี้เจ๋งคนนี้เจ๋ง ปืดเข้าไปครับ ว้าว โว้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  ยานแม่ซ้ำครับ เฮ้ยเฮ้ยลำโพงลำโพง ว้าวหลบก่อนครับ ปืดไม่โดนทันทีแต่อี long shot เนี่ยยิงยากเหลือเกิน โว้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  หืม เสร็จไป โอ้โห ล็อกไว้ก่อนครับไม่ให้หนีครับ โยนไป โยนไปเลยไม่โยน เสร็จไหมอ่ะโอ้โหโว้โว้ เสร็จเพื่อเราแล้วล่ะเสร็จเพื่อเราแล้วล่ะเรียบร้อยไปครับเฮ้ยลุกมาครับ ว้าบโอ้โหเด้งเลือดเหมือนเดิมเด้งเลือดเหมือนเดิม เนี่ยเนี่ยปืดกันอีกทีนึง เสร็จเรียบร้อยไป ลุกลุก <laughs> ไหนอีกไม่เอา Reaper นะ น่ากลัว Reaper น่ากลัว ไอ้นู่นน่ะน่ากลัวไกลๆนั่นนะ ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ ว้าวว้าววันนี้มาแล้วครับ เฮ้ยลุกครับ ล็อกไว้ก่อนปึ้ง ปืดเข้าไปทีหนึ่งไม่โดนสามสองหนึ่ง เสร็จไหมโอ้โหนิดเดียว ปุ๊ช เสร็จไป ว้าว เฮ้ยมันฮาว่ะ โอ้อินทรามหายตัวอีกแล้วเออเฮ้ยสกายรอสครับ โอ้โว้โว้ สองเฮ้ยมันบินหนีบินหนีว่ะ เสร็จพี่ค่ะ ลอยขึ้นมาก่อนครับ โอ้ยอืดอืดอืด โยนออกไป ไม่โยน เรนะนะเหลือแค่นี้แหละเหลือแค่นี้แหละ หุยหุยหุยโฟ นายเราเจอกันบ่อยนะโฟ ลอยขึ้นมาครับ โอ้ยอืดอืดใช้ไอหัวโล้นแน่เลยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย โอ้ว้าว ปึ๊ดเข้าไปครับ ลอยขึ้นมาครับ ล่วงครับ ยานแม่ลงไปครับผมเนี่ยตาทิพย์สองอันมันดีอย่างนี้ มันดีอย่างเงี้ย อือหือปึ๊ดลองช็อตไปครับ เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งครับผม ว้าว ลอยขึ้นมาครับ อือหือเกือบ ไหนเกิดหูยานแม่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันเริ่มมันเริ่มรู้แล้ว หูยเจ็บปวดว่าเจ็บปวดว่า เพื่อนลอยขึ้นมาก่อน ยานแม่ซ้ำมันบ้างดี เจอยานแม่เรามั่งครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือ สี่ สาม สอง หนึ่ง ลอยขึ้นมาครับ เสร็จไป วู้ เฮ้ย มันเกิดนี่แล้ว ว้าว อ่า แองเกอร์ครับ ลอยขึ้นมาแองเกอร์ครับ ปืดเข้าไปครับ เสร็จแรมเพจกันไป ว้าว เรียบร้อย จบ <laughs> เอ้ย นิวตันมันกวนมากๆเลย สุดยอดอ่ะแหม่เฮ้ยแน่นอนว่ามันอาจจะต้องโดนลุมเติบแน่ๆครับผม <laughs> ว้าวโอเคครับผม สิบเอ็ดล้าน สิบสองคิว สามเสา ว้าว กลับมาลงจอดแล้วครับผม อืมมันปวดมากๆเลย คือเอาจริงนะ ไอ้ skill ของไททันนิวตันกับผมกับปืนเนี่ยอ่ะมันเข้ากันแน่นอน เพราะว่ามันก็แปดร้อยเมตรทั้งคู่เลยใช่ไหมทั้งปืนทั้งหุ่น แต่ว่าปืนเอาจริง เวลยี่สิบ โคตรแรง แต่ก็ยังว่าครับผมมันสามารถเจาะความต้านทานได้ไงสำหรับปืนไททันขนาดใหญ่นะ ถ้าเกิดตันๆเนี่ยมันจะเจาะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมขนาดใหญ่ส่วนอันเล็กเนี่ยเจาะได้เจ็ดสิบห้าอันนี้ขนาดยังไม่ตันนะอู้หูยสยอง แล้วนิวตันเว้ย โคตรกวนเอาตรงโคตรกวน หลบๆอยู่คืองัดขึ้นมาแล้วก็แบบยิงไปครับผมแล้วแบบลุกอย่างเงี้ยถ้าเกิดยิงอ่ะไกลๆระยะไกลๆครับผม ยิงสามทีได้นะเต็มๆนี่ร่วงนะโอ้โห เจ็บปวดมากๆเลยเพื่อนเดี๋ยวรอก่อน stream วันเสาร์นี้ผมว่าน่ามันน่าจะตันแหละก็หวังว่ามันจะมีลดราคาที่พีทีมา ไม่น่าพอป่ะ เก้าพัน เนี่ย น่ากลัวน่ากลัวแล้วสำหรับนักบินครับผม ก็มันเปลี่ยน skill ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าไม่มีไอตัว Memoriam ที่จะเปลี่ยน skill ได้ครับผมสุ่ม skill ใหม่กันไม่ได้ก็ใช้ตามนี้แหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคกันเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่าเจ้านิวตันใน เกมแรกในคลิปแรกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับผมในเซิร์ฟจริงมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและนิวตันขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย